ติ้งละครคุ้งเสน่หา อี พี หก พามาส่องกระแสเรตติ้งละครเย็นกันต่อค่ะของละครทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ ละครเย็นเรื่องคุ้งเสน่หาค่ะ จากกุ๊กกิ๊กเฮฮาของพระนางบิวณัฐพลและชิงชิงคริษฐาจะพาเรตติ้งคุ้งเสน่หา อี พี หก ไปกันที่เท่าไหร่กันนะเป็นการอัพภาพเรตติ้งของละครคุ้งเสน่หาค่ะของทางต้นสังกัดค่ะ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ พร้อมข้อความแคปชั่นไปอีกว่า จะรักก็ยอมหน่อยคุ้งเสน่หา อี พี หก สามจุดแปด เย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พี่ไม้จะโป๊ะหรือไม่ มนรักราชโด ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ชมย้อนหลังได้ทางบากาบูทีวี ตามลุ้นกันต่อค่ะ เย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที คุ้งเสน่หา อี พี เจ็ด พี่ไม้จะโป๊ะหรือไม่ จะมีใครรู้หรือไม่ว่าเขาปลอมตัวมาเพื่อสืบหาคดี ลุ้นกันต่อค่ะ ความเฮฮา น่ารักเบาสมองคลายเครียดในละครคุ้งเสน่หาทางหน้าจอ เจ็ด เอช ดี ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ